เออแม่น มาท่านผู้ชมมาเบิ่งสวนมันหลังจากไปเก็บเกี่ยวแล้วพากันมาตากมันของเขยไทยสะใภ้ลาว เขยจังหวัดสระบุรี <coughs> มาแต่งงานที่บ้าน อ่า โพนคำ เมืองมหาชัยแขวงคำม่วนเนาะ เพิ่นน่ะชื่อ อ่า บ่าวแดงท่านผู้ชม หนุ่มไทยคนนี้ชื่อบ่าวแดง แฟนเราล่ะชื่อนางน้อยเนาะ เขาเจ้าก็เฮ็ดปลูกมันปลูกผักไอ้จังหลายอย่างการเกษตรนั่นแหละ แต่ว่าบ้านเขามันไกลจากบ้านชาวยูอ่าสามกิโลท่านผู้ชมสามกิโลเมตรแต่ทางยาก
ฮะมาพี่มึงกับตีเนี่ยจากบ้านนี่
อืมบุกก็กินนะใบอายเลยแหบกินอย่างใหญ่
กินกินข้าวได้ได้น้ำก่อน
ไปได้อยู่สวนพุ่นบ่
นี่เด้ได้ใกล้ๆ
เบิ่งสวนเบิ่งมันเพิ่นอันตัวนี้แห้งท่านผู้ชมตัวนี้ละมันแห้งมาแล้วบ่บริเวณเฮือนเพิ่นเนาะเป็นเฮือนเก่าแก่แต่พ่อแต่แม่พุ่นละอยู่ที่บ้านอ่าโพนคำเราเผาถ่านนำท่านผู้ชมเอ้ยนางน้อยเราเผาถ่านนำ <coughs> นี่สายุสิพามาเบิ่งถ่านเรา <coughs> นี่เผาถ่านไม้ก็ไม้อยู่สวนเขาเจ้าเองเนาะมันก็ง่ายเลยเผาไว้ดัง นี่คือเตาถ่านเราดินเขาเจ้ากว้างไร่นาตะกาดินสวนดินหยังเนาะดินพ่อแม่เขาเจ้าหั่นล่ะเรามาอยู่ฝั่งไทยเออเรามาอยู่ฝั่งลาวเราก็มาสร้างสาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาเจ้าก็เพราะว่าเขาดุมันนะสาวยูสังเกตเบิ่งท่านผู้ชมเอ้ยไม่ยังคือมีแต่คนดุคนหมั่นบอกเคยเคยคนไทยนี่คือลาวนี่ก็คือเดียวนี่ดุแท้ดุว่าเลิกเวียกมาอันสี่ห้าโมงแลงยังไปหาอยู่หากินหาปูหาปลาการกบการเขียดยามอันฝนก็ยามนี่ก็ไปหาปลาท่านผู้ชมยามแมงหมอกแมงไม้ก็ไปก้าน เฮ็ดเวียกนี่ก็ดุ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 ไถนาบ่เป็นก็เฮียนไถจนเป็น คือเดียวเลยกับอันบ่าวต้อมสาวจ้อยนะเขานั่นก็ตั้งดุดุดุยังคือมาจบแท้เนาะเขยไทยนะคือจบจบแท้ คนลาวเฮาแท้ๆนี่หายากสิดุหมั่นไปนั่นก็ดิ อันนี้เขาต้องดุต้องหมั่น ดุหมั่นหมด เห็นแล้วจะเห็นสองเขยละ ดุหมั่นหมดทุกเขยเลย ตอนที่สาวยูไป ถ่ายสัมภาษณ์ไปจังเขาก็ดุอีหลี อีกสองวันสาวยูก็มาก้นช่วยเขาอีก เบิ่งก่อนมัน บ่หนาวปานใดก็ออกมาช่วยเขา ก็เฮ็ดฮักเฮ็ดแพงเดี๋ยวแน่ท่านผู้ชม เพราะเอื้อยเขานั่นแหละเป็นเสี่ยวกับสาวยู เป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันตั้งแต่ ยังน้อย เป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันว่าซั่นจ้ะ อันลาวก็ซ้ำกับน้องสาวแท้ๆสาวยูเลย นางน้อยนี่ก็ดิ มีหยังก็มาช่วยเวียกนำกัน ออกมาแม่กิ๊บกิ๊บออกมา ตอนนี้ทั้งลาวก็หนาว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 โดยเฉพาะแถวบ้านสาวยูนี่ก็หนาวท่านผู้ชม อากาศ เขาเจ้าก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ งัวควายเนาะ ฝุ่นก็อ้าวน้ำล้นบ่ แม่นบ่ชายบ่ เบิ่งสาวยูสิพาท่านผู้ชมเบิ่งบ่อน้ำ บ่อน้ำสร้างเขา ตะกี้เขาใช้อยู่นี่แหละนี่ บ่อน้ำสร้างเก่าบ่อเก่า เด้ เดี๋ยวนี้มันมันบ่เป็นแล้วเนาะ เขาเจ้าก็ตันไว้ ย้านเด็กน้อยย้านสัตว์ลงไป ดินเขาเจ้าก็กว้างแล้ว บริเวณ รอบบ้านรอบเรือนก็เป็นเฮกตาร์เลยปุ๊ จนฮอดพู้น มีหมดหมากไม้หมากตอกอะ หมากม่วงหมากขาม มันเป็นบ้านเก่าแก่เนาะตั้งแต่พ่อแต่แม่สร้างไว้ให้ เรือนชานก็ บ่ปลูกอีกก็ได้มันอยู่ได้อยู่แล้ว น้ำน้ำน้อย น้ำน้ำล้นน้ำอันนั้น เออเคยเลยได้ข้าว
เอามาเล่นหญ้านั่น เหี่ยวงาม
หญ้าอันนี้คือว่าซุ้มตลอดในท่อน้ำนี่บ่จัก
แล้วมันฝนตกสุดก่อนนะเด้ ป้าเปียกว่าละสูงเนาะ
นอกจากจากในน้ำล้นจ้า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทางกองตะล่าง ตัวนี้เราตากเมื่อวานนี่อันนี้นี่ ซ้ำนี่ได้หรอบ่น้อย แห้งคักหรอบ่ โอเคเลยซ้ำนี่เนาะสองสามแดดแล้วนี่ เด้ท่านผู้ชม นี่ มันสำปะหลังออกมาไม่กิบกิบออกมาออกมา ออกมาเร็วๆออกมาเร็วๆ กิบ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 ออกมาออกมา ยอดอันนั้นละจูดทิ่มแล้วมันบ่โป่งอีกเลยละน้อยเนาะ ยอดคมๆนะ เออ บ่ ยานว่าจูดปีกายยานมันมันบ่เป็นเลย
ว่าไรเอาไปตัดทิ่มหลายอย่างโง่
เออเป็นบ้านเขาเจ้าก็ท่านผู้ชม เป็นบ้านเก่าบ้านแก่อีกหลังอีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็บ่ได้หลายปานใดดอกเอิ้น เรือนชานเขาเจ้าก็เนาะ ไกลจากบ้านสาวยูก็บ่ได้หลายสามกิโลแต่ว่าทางมันยาก มันยากมันมีรถใหญ่มันขี้ฝุ่น ทางผัดเพแน่ ขี้ฝุ่นกุ้มอยู่แล้วนี่ สาวยูออกเมื่อก็ขี้ฝุ่นแม่นอ้าวเลย หลายครั้งจังมาเฮ็ดคลิปถ่ายถามรายละเอียดเราเฮ็ดนั่นโดยขั้นตอนการเฮ็ดจดทะเบียน สมรสแม่นหยัง เพราะว่าลมนำน้องหลายครั้งแล้วเนาะอยากให้น้องบอก เพื่อว่าคู่อื่นอยากเห็นอยาก ไปศึกษาเบิ่งในกรณีอยากแต่งงานเราต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งใดกับคนต่างประเทศเนาะ ออกมาแม่ออกมาแม่ออกมา กกอันไม้ กกอันนั้น ไม้ไผ่บ้าน เอ้ยเจ้านั่นก็เหยียบห่างเดี๋ยวละเธอนี่ อันนี้ถือผ้ากับบ่จักก้นต้นโยนต้นโยน มาเบิ่งนี่ค่ะ บ่อนเฮือนไว้อ่า เฮือนไว้อันนั้นท่านผู้ชม เฮือนไว้อ่าเพื่อง ไว้ให้งัวให้ควายเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะกองสาวยูสั้นก็เพราะว่า สาวยูใช้โทรศัพท์รุ่นธรรมดาสามัญนี่ล่ะบ่ได้หรูหรา บ่แม่นกองโกปอกโกโปหยังเนาะ เห็นนี่เออเฮือน เฮือนเพือง เบิ่งนู่นน่ะย่างตามหลังจนเหยียบ เหยียบก็เหยียบหมดซองแล้วก็ตำ
มาคุณมือเป๊กหรือ
เออไปห้าวเลย
เออ
คักแท้
มาคุณมือลืม
บ่อนไว้เพือง คัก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  ต้นไม้ใหญ่รอบๆเฮ็ดหัวเฮ็ดอะหยังก็ได้หมดนะ กอไม้อะนะ ต้นมะขามก็มะขามหวาน มันยังไม่สุกเลยนะน้อย ห้าวพี่จ้า ต้นหมากมีหมากพร้าวมีครบหมด อันนี้ก็เป็นบ่อนอันนั้น เขาเอิ้นว่ากะหินนี่ หามข้าวนะเก็บข้าวใส่แล้วก็หามไป กะหินสานเอาอันนี้นะ แถวบ้านนอกบ้านนา มีแต่เฮ็ดแบบนี้แหละ บัดเวลาเราเกี่ยวข้าวบัดเราไปเก็บข้าว เก็บมัดข้าวอ่ะก็เก็บใส่นี้ ใส่เต็มแล้วก็หาม มาใส่ลาน มาใส่กล่องข้าว คลิปนี้ก็สีสั้นๆนะท่านผู้ชมสีเวียนเวียนหัวคือเก่านั่นละ อดทนเวียนหัวไปน้ำกัน พุ่นละ จนเท่าสาวยูมีรายได้จบเจือจะมีเงินซื้อกองงามถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นน้ำกัน มันจะงามเนาะ อันนี้เอาใช้โทรศัพท์ธรรมดาถ่ายมันก็ สั้นๆเทือนๆมัวๆชั่วๆไปแบบนี้ล่ะ จุดเริ่มต้นของแต่ละคนเนาะเฮาบ่มีพร้อมครบหมดจังใด เฮาอยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไป ถ้ามีพร้อมหมดทุกอย่างมันก็ มันก็เฮ็ดง่ายอยู่เนาะ อันนี้เฮาบ่มีเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปตำหนิติเตียนได้บ่เป็นหยังสาวยูก็ เอามาแก้ปรับปรุงนำใช้ไปนี่ล่ะ โอ้ อะสาวยูจะเฮ็ดคลิปสั้นๆเด้อท่านผู้ชมเด้อพบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อขอมกขอบใจหลายผู้เข้ามาคอมเมนต์เนาะ ขอบใจหลายๆ